เคยมีคนสอบถามเข้ามานะครับว่าเราใช้เครื่องมืออะไรในการวัดตัวคาปาซิเตอร์โดยเฉพาะตัวใหญ่ๆนะครับมัลติมิเตอร์ทั่วไปเนี่ยไม่ว่าจะแบบเข็มหรือแบบดิจิตอลเวลาวัดคาปาซิเตอร์ตัวใหญ่ๆมันจะมีปัญหาอาจจะวัดได้ช้าหรือบางทีวัดไม่ได้เลยก็มีนะครับเราจะใช้ตัว แอล ซี อาร์ meter ในการวัดค่าความจุของคาปานะครับนี่ตัวนี้ก็จะเป็นของ Hioki นะ แอล ซี อาร์ meter แบบนี้มันก็จะมีหลายรุ่นทั้งตัวเล็กตัวใหญ่นะครับจะใช้ แอล ซี อาร์ แบบนี้วัดค่าความจุของคาปาค่าที่ได้ก็จะออกมาแบบนี้เลยเห็นไหมตัวนี้วัดได้แปดร้อยกว่าไมโครฟารัดนะครับตามสเปคเนี่ยคือพันไมโครนะพันไมโครวัดได้แปดร้อยก็ถือว่าใกล้เคียงนะบางทีมันก็อาจจะมีคลาดเคลื่อนกันบ้างนะครับนี่ก็ ตัว แอล ซี อาร์ meter เนี่ยค่าจะค่อนข้างวัดได้รวดเร็วแล้วก็แม่นยำเที่ยงตรงนะครับนี่นะลองไปหามาใช้กันดูรุ่นอื่นก็ได้นะครับที่เป็น แอล ซี อาร์ meter นะ